ครับสำหรับคลิปนี้ก็มารีวิวเลื่อยวงเดือน Dewalt นะครับ 18 โวลต์นะครับ รุ่นนี้จะเป็นมอเตอร์ธรรมดานะครับมอเตอร์แปลงถ่านนะครับ ครับ แบตที่เราลองใช้ก็ 18 โวลต์ 4 แอมป์นะครับ รุ่นDCS 391 ครับ กำลังไฟออก 760 วัตต์นะครับ ความเร็วรอบ เท่าไหร่อ่ะไม่มีบอก ผมก็จำไม่ได้แล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มลองกันเลยนะครับ ว่าจะเป็นยังไง ไม่พูดเยอะครับเสียเวลา ครับ ที่รีวิวผมนี่อยู่ในกลางทุ่งนานะครับไม่ได้อยู่ในเมืองนะครับ บรรยากาศก็ มีหญ้ามีต้นไม้นะครับเขียวๆครับเริ่มเลยครับไม่พูดเยอะนะครับ อันนี้ปุ่ม safety นะครับถ้าไม่กดก็ กดสวิตช์ไม่ได้นะครับต้องกดปุ่ม safety ก่อนนะครับ ลืมบอกนะครับ เดี๋ยว จะหาว่าไม่บอกนะครับครับเริ่มเลยครับ อ้ออีกอย่างนะครับ <laughs> ผมก็ลืม แม่อีกอย่างนะฮะ ระบบ safety เข้านี่ถ้าเกิดเราปล่อยสวิตช์นี่นะครับใบเขาจะหยุดเลยนะครับ เขาจะไม่หมุนนะครับเขาจะหยุดระบบ safety ดีมากครับเพื่อป้องกันไม่ให้เรา เกิดปัญหา อะไรไปโดนนะครับหรือว่ามือเราเข้าไปติดไปขัดเลยครับ ครับผมครับเริ่มเลยครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ ครับ ครับเรียบร้อยครับ ไม่เหลือนะครับ ก็ สำหรับ ใครที่ว่า งบกลางๆนะครับก็รุ่นนี้ก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับ สำหรับงาน DIY นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับดีเลยแหละ ผมซื้อมาผมก็ใช้ตลอดนะครับแต่ว่า มีข้อตกลงกับทางที่บ้านนะครับว่าใช้แล้วต้องดูแลรักษานะครับต้องเช็ดต้องเก็บต้องทำความสะอาด ให้เรียบร้อยนะครับ ก็คลิปผมก็ไม่ค่อยมีสาระอะไรมากมายครับ ก็ดูๆกันไปครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถูกใจกดแชร์นะครับ กดฝากติดตามด้วยนะครับ สำหรับคลิปหน้าที่ติดค้างกันไว้เรื่องเสาไฟฟ้าเสาไฟโซลาร์เซลล์นะครับ ครับเสาไฟโซลาร์เซลล์เดี๋ยวผมจะมาทำคลิป ให้ชมอีกรอบนะครับเมื่อวานนี้ตั้งใจทำคลิปให้ชมแล้ว พอดี โทรศัพท์ที่ถ่ายนะครับความจำเต็มนะครับ ผมนี่เสียดายมากเจ็บใจมากเลย เจ็บใจจริงๆ ตั้งใจถ่ายไว้แล้วถ่ายไว้เยอะแล้วด้วยครับมันแหม เกิด เมมเต็มขึ้นมานี่โอ้โหผมนี่ เครียดเลย ก็สรุปแล้วก็ถ่ายไม่จบนะครับ ก็คือแบบ ต้องมาเริ่มถ่ายทำใหม่ ตั้งแต่ ถอนตะปูนะครับผมใช้ ไม้เก่า มาทำเดี๋ยวผมพาไปดูเลยดีกว่า เอาไม้เก่ามาทำนะครับ ครับเสาไม้เก่าที่วางอยู่เนี่ยครับเอามา มาขัดมาใส มาขัดนะครับแล้วก็ เลาะตะปูออก เอา ตัดแต่งใหม่นะครับ เพื่อที่จะให้มันสวย อันนี้ผมว่าไม่ได้ตั้งใจขัดให้มันเรียบนะครับเพราะว่าอยากให้มันมีรอย มันสวยดีครับ ส่วนตัวชอบ ที่ว่าเป็นแบบนี้ เรามองมาแล้ว มันเป็นธรรมชาติดีครับ ก็ เหลืออีก2เสานะครับที่ว่ายังไม่ได้ทำนะครับเดี๋ยวทำ เมื่อไหร่นี่เดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปให้ดูนะครับ เราถึงเวลาทำเสา ก็คงจะมีขาตั้งกล้องแล้วนะ พอดีผมไม่ได้สั่งไปเพิ่งจะสั่งไปเมื่อ2 วัน 2 วันที่แล้วนะครับก็ยังมาไม่ถึง ก็น่าจะเป็นวันจันทร์นะครับ เดี๋ยวขาตั้งกล้องมานี่ผมจะ มาถ่ายคลิปให้ชมอีกรอบนึงนะครับว่า วิธีการทำเสาทำยังไง อะไรยังไงนะครับ ผมก็ไม่ได้เป็นช่างนะครับแค่ธรรมดาเนี่ยนะครับพอ ตัดตัดขัดขัดได้นะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มี อะไรเพิ่มเติมนะครับก็ ไว้จบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าบางท่านรับชมแล้วหาสาระไม่เจอก็ ไม่ว่ากันนะครับเพราะว่าผมก็มือใหม่ เขินกล้องครับเขินกล้อง บางทีก็พูดรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างวกไปวนมาบ้างก็ต้องขออภัยนะครับ เหนื่อย พูดไม่ได้หายใจครับ พอดีเป็นภูมิแพ้ ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์อีกรอบนะครับ กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย